ลงทุน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ร้านก๋วยเตี๋ยว หรือเทรด Binary Option อะไรทำกำไรได้เร็วกว่า ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง วินนะครับ โอ้โห นี่หนึ่งไม้นะครับ เนี่ยหนึ่งไม้นะครับ ใช้เวลาไปหนึ่งนาทีนะครับ วันนี้เราจะมาดูการลงทุนที่ใช้เงินลงทุนเริ่มต้นเท่ากันคือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แต่ไปคนละทางนะหนึ่งก็คือเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว กับอีกทางหนึ่งก็คือเทรด Binary Option หนึ่ง นาที โดยใช้สัญญาณซิกซี่ มาดูว่าการลงทุนสองอย่างนี้แตกต่างกันยังไง ทางไหนกำไรเร็วกว่ากัน การลงทุนร้านก๋วยเตี๋ยว สมมุติใช้เงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ซื้ออุปกรณ์ทุกอย่างครบแหละ เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวขายชามละ สี่สิบ บาท ถ้าขายได้วันละ ห้าสิบ ชาม เราจะมีรายได้ทั้งหมด สองพัน บาท หลังหักต้นทุนเช่นพวกวัตถุดิบต่างๆนะครับ วันหนึ่งเนี่ยตีไปซะ หนึ่งพัน บาทก็แล้วกัน ก็จะเหลือกำไรอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน บาท มาดูว่า Binary Option เนี่ยเป็นยังไง Binary Option เนี่ยเราจะลงทุนเทรดครั้งละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ถ้าเราเทรด Binary Option หนึ่ง นาที หนึ่ง ไม้ หนึ่งพัน บาทเนี่ยเราจะได้ หนึ่ง ไม้ก็ได้กำไร แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณ แปดร้อย บาทนะครับ ถ้าเราเทรด สาม ไม้ก็จะได้ประมาณ สองพันสี่ร้อย บาท เราจะใช้เวลาไม่เกิน หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการเทรดจริงดีกว่า ตอนนี้ก็รอสัญญาณนะครับ ตอนนี้มีสัญญาณมาที่คู่ จี ยู นะครับ เราจะใส่ไม้นี้ไปที่ หนึ่งพัน บาท เหลือเวลา ยี่สิบสอง วินาทีนะครับ ไม้แรกนะ จัดเลยนะว่าเข้าเงื่อนไขแล้วก็จัดเลยไป แปด วินาทีนะครับ คือที่เราเทรดอยู่นี่คือ Binary Option นะครับ ที่มีสัญญาณ ซิกซี่ เป็นตัวช่วยในการเข้าออเดอร์นะครับ แต่ละรอบของการเทรดคือใช้เวลาแค่ หนึ่ง นาที เหลือเวลาอีก สามสิบสาม วินาทีนะครับ ถ้าแท่งนี้ลงมาเป็นแท่งสีแดงนะครับ ตามทิศทางที่เราเทรดไปก็ไปนี้เราก็จะนับหนึ่ง คือบัญชีของผมเป็น วี ไอ พี อยู่แล้วนะครับ ก็เลยกลายเป็นได้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือ แปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง วินนะครับ โอ้โห นี่หนึ่งไม้นะครับ เนี่ยหนึ่งไม้นะครับ ใช้เวลาไป หนึ่ง นาทีนะครับ ในระหว่างนี้เราก็รอสัญญาณก่อนนะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจใช้สัญญาณฟรีนะครับ เดี๋ยวเราจะบอกช่องทางในท้ายคลิปนะครับ เราจะบอกการที่จะเข้าไปรับสัญญาณฟรีเอามาใช้ในการเทรดทำกำไรนะครับ มีสัญญาณมาที่คู่ อี จี นะครับ เหลือเวลา สิบหก วินาที เราจะเข้านี่เป็นไม้ที่สองของรอบนี้นะครับ สาม สอง ไป ครับใช้เวลาในการเทรดต่อไม้นะครับ ไม่เกิน สาม นาทีนะครับ มาดูผลลัพธ์ว่าจะได้ผลหรือเปล่าสำหรับการเทรดไม้นี้นะครับ สิบ วินาที สี่ สาม สอง หนึ่ง win นะครับ โอ้โห สุดยอดจริงนะครับ นี่คือไม้ที่สองนะครับ ใช้เวลาต่างกันนะครับ ไม่เกิน สิบ นาทีนะครับ มาดูว่าภายในหนึ่งชั่วโมงนี้เราจะสามารถทำกำไรได้เท่าไหร่นะครับ เอามีสัญญาณไม้ที่คู่ จี เจ นะ ไม้นี้นะ หนึ่งพัน บาท เฮ้ย ดีด เขาได้ราคาไม่ดีนะครับ ไม้นี้ต้องมาลุ้นกัน สิบห้า วินาทีนะครับ เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอ้มันเข้าไม่สวยนะครับ ชนะไปแล้วนะครับ จริงๆว่าไม้สามนะครับ อี เจ นะฮะ เหลือสามสิบห้าวินาทีนะครับ ขึ้นไปนะครับ เหลือสามสิบวินาทีนะ ไม้สามนะครับ ถ้าไม้สามไม่ชนะคือเรา stop loss นะครับ อันนี้กำลังขึ้นไปสวยๆแล้วนะครับ เราทบไม้นี้ไปที่ สี่พัน บาท เพราะว่าเราไปเข้า จี เจ ได้ราคาไม่ดีนะครับ สัญญาณชนะแต่ว่าเรา loss ไป ก็เลยชดเชยด้วยไม้นี้นะครับ สี่ สาม สอง หนึ่ง โอ้โห win นะครับ สุดยอดจริงนะครับ โอ้โห สุดจริงอะไรจริงนะครับ เราทำกำไรมาแล้ว เข้าไม้แรก จี ยู นะครับ แปดร้อยห้าสิบ บาท ไม้ที่สอง อี จี นะครับ แปดร้อยห้าสิบ บาท บวกไม้ที่สามนะครับ สามพันสี่ร้อย บาท แล้วก็ลบที่เสียสองไม้นะครับ นี่คือกำไรนะครับ ใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับ กำไร สามพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ สรุปความแตกต่าง การเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยทำอะไรได้ค่อนข้างมั่นคงแหละ แต่ว่าต้องขายดีนะ ต้องทำการตลาดดี แล้วก็เมื่อไหร่ที่คนซื้อถึง ห้าสิบ ชาม ก็คิดดูแล้วกันว่า ห้าสิบ ชามเนี่ยต้องใช้เวลานะครับ ในการเทรด Binary Option เนี่ยมีความเสี่ยง เราก็ประจัดการบริหารเรื่องการเงิน บริหารเรื่องสภาพจิตใจ วางแผน ทำทุกอย่างให้ทำตามระบบ เท่านี้ผมว่าเราก็สามารถทำกำไรได้แล้วนะครับ และหากคุณสนใจนะครับทำกำไรง่ายๆกับสัญญาณ ซิกซี่ หนึ่งนาทีนี้นะครับ สามารถรับสัญญาณฟรีได้กดลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ในลิงก์พอเรากดลิงก์ใต้วิดีโอเสร็จเราเข้าไปรับสัญญาณฟรีนะครับ พอรับสัญญาณฟรีแล้วระบบก็จะพาคุณเข้าไปสู่ห้องเทคนิคลับ ซึ่งมีโค้ชสอนเนี่ยรวมกันกว่า ยี่สิบ ครั้งต่อสัปดาห์ คือนำเทรดพาเทรด ยี่สิบ ครั้งต่อสัปดาห์นะครับ เทรดตามโค้ชก็คุ้มแล้วนะครับ สัญญาณหนึ่งนาทีจะช่วยให้คุณทำกำไรได้ แม้ไม่มีประสบการณ์นะครับ เพียงเริ่มต้นด้วยสัญญาณที่ใช่ คุณก็มีโอกาสทำกำไรได้จริง โดยไม่ต้องใช้เวลานาน เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย